ฟังนะ เราไม่รู้จะเดินไปชนอะไรบ้าง ฉะนั้นทำตามที่เขาสั่ง โอเค พวกเขาเดินเราเดิน พวกเขาหยุดเราหยุด ถ้าเกิดเหตุวุ่นวายขึ้น ตามองบูธพวกเขา หูฟังเสียงพวกเขาและจะปลอดภัย คนพวกนี้เหมือนค้อน และค้อนรู้จักอย่างเดียวคือทุบ
ผมได้ยินนะ
ก็ตั้งใจพูด ถ้าเห็นอะไรสำคัญแล้วก็ตะโกนเรียกเลย เราจะลุยทันที
โอเค
คุณว่าจะพบอะไรไหม
เจอสิ เราต้องเจอเงื่อนงำแน่ ธรรมชาติคือฆาตกรโรคจิต ไม่มีใครเกิน ช่างสรรหาวิธี แต่ก็เหมือนเหมือนฆาตกรโรคจิตทั่วไป มันอยากจะโดนจับได้ จะทำความผิดไปทำไม ถ้าไม่มีใครรู้ว่ามันทำ มันจึงทิ้งเงื่อนงำไว้ ถึงสวนยากแล้ว เหตุผลที่เราเรียนกันเป็นสิบปีก็เพื่อหาเศษเสี้ยวพวกนั้น บางครั้งสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นแง่มุมที่โหดที่สุดของไวรัสนี่ อาจจะกลายเป็นจุดอ่อนของมัน ธรรมชาติชอบทำจุดอ่อนให้เหมือนจุดแข็ง ไม่เคยปราณี